ค่ะ
เราไปแล่ที่พัทลุงอีกสักข้าวนะครับน้องยิ่งออม
ค่ะ
มีการเปิดโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS นะครับงบประมาณปี 2566 SME ปังตังได้คืน 2 ปีครับ นางนิสากรวิสิตโสระอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS นะครับปีงบประมาณ 66 SME ปังตังได้คืน 2 ปี โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ประกอบการธุรกิจ SME ที่เป็นนิติบุคคลหรือผู้ประกอบการ SME ที่จดทะเบียนกับหน่วยงานภาครัฐเน้นราคาธุรกิจของระบบธุรกิจของประเทศครับระบบเศรษฐกิจของประเทศมีความสำคัญเร่งด่วนในการส่งเสริมและสนับสนุนโดยมีผู้ประกอบการนะครับที่มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้100 รายครับจัดขึ้นที่ห้องประชุมศิวา1โรงแรมศิวารอยัลอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อจะส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้ได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการ สนับสนุนด้านการพัฒนาธุรกิจในรูปแบบใหม่ที่ผู้บริการ SME สามารถเลือกรับบริการ หรือรับการพัฒนากับให้ผู้บริการทางธุรกิจ โดยเน้นการสนับสนุน3ทางด้วยกัน ก็คือการพัฒนาคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานสินค้าและบริการ การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการตลาด แล้วก็การพัฒนาตลาดต่างประเทศนั่นเองนะคะ ก็จะได้สนับสนุนผู้ประกอบการ SME กันต่อไปแล้วค่ะ